พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ่ได้มาหาโดนแล้ว โอ้มาเที่ยวนี้คือ อ้วน
สมบูรณ์
สมบูรณ์นะพ่อ ดีแล้วดีแล้ว
<laughs> สมบูรณ์สุขภาพดีจ้ะ
ดีแล้วแต่ ตัดขามานี่กินได้สำบายบ่
กินได้อยู่ได้บ่ได้ไปโรงพยาบาลบ่ได้ไปเข้ายากินยาหยังทั้งสิ้นกินยาเบาหวานธรรมดาปกติ
อื ม ดีแล้วดีแล้ว
คันตัดแต่โดนแล้วก็สิใส่ไข่แต่โดนแล้วล่ะ
อืมตอนนั้นตัดสินใจบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
ขอหมอตัด ขอหมอตัดบ่แม่นขอหมอตัดอยู่3 เที่ยหมอว่าตัดให้ อาจารย์ธนีสารคาม
อืมอืม
บ่ตัดให้เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา
อืม
ตัดนี่ผมเนี้ยครับผมจะตัดขาครับยังไม่ได้ไม่ได้ต้อง
ตัดมาแล้วก็ดีเลยเนาะค่ะ
รักษา ทุกให้มันเสร็จ
บ่ได้ใส่ขาเทียมบ่พ่อ
มีขาเทียมก็มีแห่งบ่ใจมันบ่จำเป็นที่ไปหันไปนี่นะ
อื ม บ่สิใส่เฉพาะเราออกข้างนอกแม่นบ่พ่อ
เออ
อืม
ผมบ่ได้ใจ
หนูบ่ได้มาตามโดนแล้วแนวทางเดี๋ยวนี้
เอาเป็นปีพุ่นแล้ว
<laughs> เป็นปี
ปี 67มาเทียเดียวที่มันออก10
<laughs>
11 12นั่นบ่
จ้าเดี๋ยวนี้มันเข้าบ่พ่อเข้าจักงวดแล้วคือได้ยินข่าวว่าเข้าหลายงวดแล้ว
เขามาตลอดล่ะแต่เฮาไอ้ที่มันผ่านมาแล้ว บ่อยากเว้า
เอ่อ งวดล่าสุดนี่ เข้า
ล่าสุดนี่เขาครับนี่
เข้าล่างหรือบน
ผมบอกบนแต่ไปออกลาง ผมบอกหาหนึ่งพอเลขผมติดหา
อืม อื
ติดห้าบน
ม งวดว่างหันก็เข้า 51 แม่นบ่ค่ะสรุปว่าเข้ามาจักงวดแล้วพ่อ
ที่มันผ่านไปแล้วนะ มันผ่าน แต่ปีใหม่นี่เริ่มเล่นปีใหม่นี่ ปีใหม่วันที่ 2 มกราคมไหม
ปี วันที่2มกรา
ที่ผ่านมาว่า
เอาเริ่มปีนี้เลย
เริ่มปีนี้ครับนี่
เอาคันมันประเดิมเข้าแล้วสิบ่เข้าหมดปีติปี68นี่
การขึ้นอยู่กับจังหวะมันครับขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะดิ
อื มจ้า
เลขผมมันมีจังหวะเข่ายิ่งเง่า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 เลย
อ๋อเดี๋ยวนี้ FC โทรมาหาบ่
เดี๋ยวนี้ที่ติดต่ออยู่มัน10 กว่าคนติดต่อตลอดเมื่อปีมันแต่เลย
<laughs> ดีแล้วดีแล้ว
<laughs> ผมก็บอกผู้ใดอย่างไรโทรมา เพิ่นไอ้
เออ นนทิยาบ่ค่อยได้มา
นนทยากับพ่อใหญ่เฮงเล่ายากเล่า
ยากยากหลาย
เกรงใจผมมือใดบุเล่าว่า
ก็ช่วงนั้นพ่อเข้าโรงพยาบาลดูเนาะพวกหนูก็เลยบ่อยากมามันมองได้หลายมุมย้านเขาเจ้าว่า
ก็เลย ก็แล้วแต่เพิ่น
บางทีโทรสัมภาษณ์พู้นน่ะยังอยู่โรงพยาบาลย้านเขาเจ้าว่าสิตายปานใดก็นำเอาแต่เลขนำเพิ่น
บ่
<laughs> มันมองได้หลายมุม
ผมนี่บ่เกี่ยวเด้ผมนี่โทษยามใดหายามนั้นเพราะว่า
บางทียังอยู่โรงพยาบาลอยู่สิผ่าขา
เลขออก ปั๊บเลขออกปั๊บเลขออกปั๊บ30
สิตัดขา
นาทีนี่ สิออกให้ได้เลยไหม
สิตัดขาอยู่ยังโทรมาเอาเลขอยู่หนูก็ย้านว่า อย่างหนึ่งพ่อบ่ว่าที่ว่าก็ย้านแม่เลาว่าโอ้หมู่เจ้านี่ก็เป็นบ้าเนาะย้านเลาว่า
ว่า แฟนผมใจดีจ้ะ
รู้จักอยู่เบิ่งคนก็รู้ว่าเลา
คนใจดีคนทำมาทำโมกคนเขาวัดเขาว่าดิ
จ้า ดีแล้ว
ก็ง่ายเว่านั่น ที่จริง
มันมองได้หลายมุมเนาะ
ผมไปบอกคุณหมอ วันที่2ผมไปโรงพยาบาลกันทราโนแปลยาประจำเบาหวาน
จ้า
ว่าคุณหมอ 15 51เด้อตัวเดียว
อืมเพิ่นถูกบ่
หมอผู้นั้นเพิ่นมาวัดความดันนี่ผมไปเจาะเลือดผมได้115เจาะเลือด15
อืม
51ได้คุณหมอ
เพิ่นซื้อบ่ล่ะ
โอ้ยหนูบ่หมูบ่ใครซื้อเลขพ่อเพิ่นว่า
คือบ่ให้
ครับบ่เป็นหยังครับแต่ว่า
<laughs> ไปบอกผู้เพิ่นมักว่าติ
15 51 เด้อบ่ ผู้เพิ่นมักบ่พอกันเพิ่นอยู่ห้องฉุกเฉินผมไปห้องพุ่นไปห้องเรือล่างพุ่น
บัดนี้ออก อืม อื
เบาหวานเรือล่างพุ่นแม่
ม ออกมาแล้วจั่งเสียดายเนาะ
โรคเรือ บ่รู้ครับบ่ทันได้โทรถามเราอยู่นะ
อ้าวงวดนี้ตัวใดพ่อ
งวดนี้นี่นะครับ
มันบนล่างนำกันหรือแยกกัน
แยกคือเก่าอะครับเลขผมนี่มันจะแยก
เอาบนก่อน
สูตร แยกสูตรแยกอันนั้นเด้
บน บนเลขมาหยังวิ่งตัวใดพ่อ
บนของผมนี่มันวิ่งสี่
วิ่งสี่บน
วิ่งสี่บนนะ
จับคู่ตัวใดคะ
จับคู่นี่มี40
40
46
46
สองตัวนี่วงกลมเลยครับมักสองตัวนี่
40 46
แล้วก็ 47
47
49
49
เอาสี่คู่
ตัวกัน
ขอลงสี่คู่
มีเลขสามมีเลขสามตัวบ่
940ครับ ตัวเดียว
940 หางเดียว
ที่จริงเสียว904แหละแต่ว่าย่านเขาเจ้าอยากอายออก
อืม
<laughs> เลขผมมันเลขอยากอายออกเด้
<laughs> รู้จักแล้ว <laughs> ข้างล่างวิ่งยังพ่อ
<laughs> บ้านนี้เลขล่างนี่วิ่งศูนย์ครับผม
ข้างล่างวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ มี02
02
04
04
05
05
07
07เน้นชุดได้ค่ะพ่อ
มัก0 4กับ07ครับ
เน้น04กับ07
นี่แหละครับไป เลขมันไอ้นั่น ขันธรรมดามันเข่ามันก็สิเข่า ขันธรรมดาวะเนาะปีที่แล้วมาเนาะ
แม่นแต่เก่าของพ่อมันเข้าสามงวดสี่งวดมันจั่งหยุด
เลขผมนี่ สามงวดสี่งวดยิ่งเง่า
<laughs> ตามที่เคยมาตาม
ขันมันเพชรขันมันเพชรมันก็เพชรอยู่งวดหนึ่งสองงวด
จ้ะ
แล้วต่อบ่เกินสามงวดมันก็เพชรเนี่ย
สรุป
นอกนั้นยิ่งเง่าเลย
เอาทีละกล้องเด้อค่ะสรุปว่างวดนี้พ่อแหลมทองงวดวันที่17มกราคม2568นี่เลขวิ่งข้างบนวิ่ง4ตัวเดียวจับคู่ให้40
ครับ
46 47 49นะคะ เน้น40กับ46เลข3ตัวมาหางเดียวคือ940สำหรับข้างล่างวิ่ง0ตัวเดียวผู้ใดมักแล่นมาออกกำลังกายวิ่ง0จับคู่02 04 05 07เน้นที่04กับ07เอาพ่อเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่จำเป็นต้องกลับบ่
ปกติมันบ่กลับหรอกครับเลขผมคือมันเป็นหลักสิบแม่ครับ บนหลักสิบ
บนสี่คู่ล่างสี่คู่แต่เน้นให้อย่างละสองจดไว้แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ครับ
เลขวิ่งนี่วิ่งตัวเดียว
วิ่งตัวเดียวคือ
เลขวิ่งนี่
นั่น วิ่งลูดมันเถอะเลขผมนี่สูตรวิ่งลูด
วิ่งรูดเลขวิ่งนี่รุดจักงวดบ่พักหลังเนี่ย
ผมว่าได้สรุปข้อมูลเด้
วิ่งรูด
แต่ว่ามันถือคักถือแนวมันเถอะ
วิ่งรูด
เขา เลขวิ่งผมนี่เขาหลายเติบอยู่
อืม วิ่งสี่
วิ่งสี่บน
บนวิ่งศูนย์ล่าง
วิ่งศูนย์ล่าง มันเข่าอยู่ มันเข่าหลายถ้าเจ้าสงสัยเลยปีนี้เลขมันก็มีแต่หกแท้
แม่น หลอกใส่ตาหก
พ่อ เขาถามมาเนาะตัว FC เก่าเนาะเขาเจ้าติดตามผม10
จ้า จ้า
กว่าคนที่ ติดตามนี่เมื่อปีมันศาสตร์ได้เด้
โทรมามันว่า
โทรมาเอาหอดปั๊บถือว่าถือกระซังเด้ผมให้คือเขา
<laughs> บ่เห็น บ่เห็นจีบก็โทรมาคือเก่า
ผมคำนวณชิ้นออกเลขออกปั๊บผมเฮ็ดได้ทันทีเลยโทรมาโหลดผู้ใดอยากได้
อื ม จ้าจ้า
บัดนี้ เป็นยังไงยังออกคักแต่เลขหกนี่ไหมเพิ่นว่า
แม่น
หมู่เจ้านี่อยากบ่ครบรอบจักปี
อืม
ผมว่าเนาะเอาซ้ำนี้เนาะผมว่า
<laughs> คิดเอาเองเลยคิดเอาเองเลย
เข้าใจว่าครบรอบจักปี6 ปีเนาะ
จ้า
ก็เลยออกอยู่บ่หน่วยกับ10บ่10กับร้อยอยู่จังซี่ล่ะครับ
จ้า
ผมบอกให้เจ้า
แล้วเดี๋ยวนี้อั่นเลข จอมปลวกได้ไปขอบ่พ่อแม่บ้านได้ไปขอบ่
บ่ครับผมแต่ผมมาอีกตัวหนึ่งคือ14เลย41ไหม
บ่ไปแล้ว 41บนหรือล่าง
ลากบน
อืม
41มัก
มัก
แต่ว่ามันเป็นเลขดับผมเลยแต่ผมยังมัก 41ไหม
ลง อืม เลขมักนี่เคยออกบ่
มันออกแนวอยู่ดิคันว่ามัก
มันเป็นเลขดับ
แต่ว่ามันเป็นเลขดับบังเอิญเลขดับนี่บางเทีมันก็หลุดเนาะ
มัน อืม
ปีหนึ่งนี่หลุดว่าบ่ออกมันสิออกอยู่3เที่ยหรือ4เที่ยเท่านั้นครับ
อืม
หมดปีเลยเด่น
จ้า
คันว่าหลุดคือหลุดแต่ว่าหลุดก็สร้างงวดนี่ผมมัก41ไหม
อืม
พอเดือนหน้ามัน14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
มัก41แต่ว่าในนี้บ่มี41
บ่มี41แต่ว่ามันติด4บ่
อืมจ้า
มันขามไปโดน40 41ผมบอกลงสิผมว่าเลขหนึ่งมันดับงวดนี้บน
อ๋อ ท้ายเพิ่นรูดนี่รูด4 4หลัก10 ข้างล่างนี่ก็รูด0
4 หลัก 10
0หลัก 10 0
0 ลูก
สรุป แนวทางของพ่อแหลมทองแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องนะคะ เพิ่นจะบ่มีโค้งสุดท้ายเลยเนาะพ่อเนาะ
บ่เทียเดียวแล้วเลย
ส่วนมากคลิปเดียวม้วนเดียวจบเด้อพี่น้องจดไว้แคปหน้าจอไว้นนทิยาบ่ได้มาตามเป็นปีแล้วนะคะ
เทียเดียวแล้วเลย
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเหตุและผลบ่มาตามเพราะว่าพ่อเราบ่สบายเพิ่นเข้าโรงพยาบาลดูก็เลยเกรงใจเพิ่นเลยบ่มาตามนะคะสรุปว่าซุมื้อนี้บ่ได้ไปไสอยู่แต่บ้านแม่นบ่ค่ะ
อยู่แต่บ้านตลอดครับ
<laughs> มาเมื่อไหร่ก็เจอมันบ่
ไม่ยามใดเจอยามนั้น
เดี๋ยวนี้หมอนัดบ่
บ่ครับ
อืม
ไปเอาวันที่2ไปเอายาเบาหวาน เพิ่นนัด3 เดือนครับบัด
โอ้โดน
3 เดือนพุ่นแล้ววันที่31 มีนาพุ่นแล้ว
ขนาดตัดขามาแล้วก็ยังนัดไปเอายาอีกอยู่ติยาเบาหวาน
เอ้ามันยาเบาหวานเด้มันยาปกติของซุ่มเป็นเบาหวาน
อ๋อคนเป็นเบาหวานนี่ต้องกินยาตลอด
ต้องกิน กิน กินตลอดกินไปเรื่อยๆแหละครับ บางกินจนตายข้าว่ะ
<laughs> ลางคนถุงไอ้ยาเนี่ย
กินครับกินยาถ้ากินยาเนี่ย
ว้าว่ามันตะกร้าหนึงหมดแล้วว่าถุงยา
ไอ้กระโปรงหนึ่งเบอร์ยาผม
เจ้ากินกินปันกินขนมเนาะ <laughs> อ้าวให้พ่อสุขภาพแข็งแรงให้
กระโปรง โปรงยาด้วยนี่อืม อืม
FC สวัสดีแนวทางของพ่อนะคะ
อืม เออ
โอ้กินตลอดอีหลียาเบาหวานยาความดัน
ให้กินจะส้มเป็นเบา